ลูกของแกมันไม่ได้มีผลอะไรกับตระกูลฉันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูก แกอย่าพูดชื่อนี้ฉันได้ยินนะ แม่ก็ไม่ได้เรื่องลูกสาวก็อ่อนแอ ฉันอารมณ์เสียทุกครั้งที่ได้ยินชื่อนี้ของมัน ไม่ แกรีบเก็บของและออกจากบ้านนี้ไปก่อนไปอยู่บ้านพ่อแม่แกสักสองสามวัน
ทำไมล่ะคะแม่ นี่เรื่องอะไรกันคะ มีอะไรหรือเปล่า
ก็ตองเขาเพิ่งคลอดลูกตองเขาก็ต้องอยู่ที่นี่
แม่คะ จะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะ น้องดาต้องไปโรงเรียนนะคะแม่ ถ้าเกิดมายไปอยู่บ้านพ่อแม่ แล้วน้องดาจะไปโรงเรียนยังไงล่ะคะ ต้องมีคนคอยไปรับไปส่งลูกมายนะคะแม่ เอาอย่างนี้ไหมคะ รอให้น้องดาหยุดเรียนก่อน แล้วมายค่อยไป
ไม่ ฉันต้องการให้แกไปอยู่บ้านพ่อแม่แกเดี๋ยวนี้ไม่นั้นตองเขาจะอยู่ที่ไหน
ใช่ กลับไปเลยนะเพราะว่าฉันจะอยู่ที่นี่ฉันชอบบ้านหลังนี้แกจะไปอยู่ที่ไหนกับเรื่องของแกนะมาย
ตอง แต่ตองก็มีบ้านสามีของตองนะ จริงๆก็ให้ตองไปอยู่บ้านสามีตองก็ได้นี่คะแม่ ทำไมจะต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ
นี่นางไม้ที่นั่นน่ะมันบ้านนอกยุงก็เยอะ จะไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงมันไม่สะดวกสบายมันอยู่ที่นี่ถ้าหลานชายฉันโดนยุงกัดเป็นไข้เลือดออกขึ้นมาแกจะทำยังไง
แม่คะมายเข้าใจนะคะว่าลูกตองยังเล็ก แต่น้องดาล่ะคะ น้องดาเองก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนกันนะคะแม่ แล้วมายก็ต้องไปรับไปส่งน้องนะคะ
จะทำยังไงมันก็เรื่องของแกสิไม่ใช่เรื่องของฉันกับแม่ ลูกของแกมันไม่ได้มีผลอะไรกับตระกูลฉันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูก แกอย่าพูดชื่อนี้ฉันได้ยินนะ แม่ก็ไม่ได้เรื่องลูกสาวก็อ่อนแอ ฉันอารมณ์เสียทุกครั้งที่ได้ยินชื่อนี้ของมัน
แล้วแม่จะให้มายทำยังไงคะ ในเมื่อลูกมายก็ยังต้องไปโรงเรียน แล้วมายเองก็ต้องมีหน้าที่ไปรับไปส่งลูกอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มีมาย แล้วลูกมายจะไปโรงเรียนยังไงคะแม่ พี่ป๊อปเองก็ไม่ว่าง ไปรับลูกหลังเลิกเรียนยังไม่ได้เลย แม่จะให้มายทำยังไงคะ ถ้าเกิดมายไม่ทำแบบนี้
ถ้ามันวุ่นวายนะแกก็ส่งมันไปเรียนโรงเรียนประจำเลยสิ นี่นางไม้แกอย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนี้นะแกรีบเก็บข้าวของของแกและออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไม้ แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมต้องผลักไม้แบบนี้ด้วย
พี่มาก็ดีแล้วค่ะ อยู่ๆแม่ก็มาบอกว่าให้มายไปอยู่บ้านพ่อแม่มายซะงั้นน่ะ
อะไรอะแม่ นี่มันไม่ใช่วันหยุดแล้วก็ไม่ใช่ช่วงเทศกาลอะไรด้วยทำไมต้องให้มายกลับไปอยู่บ้านตัวเอง แม่ครับ แล้วลูกของผมล่ะ ลูกของผมเขาจะอยู่ยังไงเขาไม่ต้องเรียนเลยหรือไงแม่ ยังไงเขาก็ต้องการคนดูแลแล้วก็ต้องการคนไปรับไปส่งที่โรงเรียนนะแม่ แม่ครับแม่พูดมาเถอะแม่ทำแบบนี้แม่ต้องการอะไร
นี่พี่ป๊อปที่บ้านของสามีตองมันไม่ได้สุขสบายนะและอีกอย่างอ่ะยุงก็เยอะแล้ววันนี้ฝนตกอ่ะห้องก็ชื้นขออยู่ที่นี่สักสองสามวันไม่ได้เลยหรือไงจะใจแคบอะไรขนาดนั้น
นี่ตอง แกจำได้ไหม ก่อนที่แกจะแต่งงานกับสามีคนนี้ของแกเนี่ย ฉันกับแม่เนี่ยบอกเตือนแกแล้วแกก็ไม่ฟัง แต่สุดท้ายตอนเนี้ยแกจนมุมแกกลับมาไล่มายออกจากบ้านของเขาเนี่ยนะ
เอาแต่ป๊อปแล้วถ้าเมียแกไม่กลับไปอยู่บ้านมันแล้วแกจะให้ตองไปอยู่ที่ไหน
แม่ครับ บ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่ผมกับมายพยายามหาเงินเพื่อซื้อมาเป็นของตัวเองแล้วเอามาทำเป็นเรือนหอแม่ครับ กว่าพวกผมจะได้บ้านหลังนี้มามันไม่ง่ายเลยนะแม่ แต่แม่กับตอง มีสิทธิ์อะไรมาไล่มายออกจากบ้านตัวเองแบบนี้
ป๊อปฉันเป็นแม่แกนะบ้านนี้มันก็เหมือนบ้านของฉัน
ใช่ครับ แม่เป็นแม่ของผม แต่ถ้าแม่จะรักหลานชายของแม่มากขนาดนั้นเนี่ย แม่ก็พากันออกไปอยู่ที่อื่นไม่จำเป็นต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้เลย
ป๊อปฉันถามแกหน่อยเถอะแกทำให้บ้านหลังเนี้ยมีห้องว่างสักห้องให้หลานชายของฉันได้ไหม
ไม่ได้ครับแม่ ผมจะบอกอะไรให้นะแม่แม่จำได้ไหม ตอนที่ไอ้ตองมันชอบพาเพื่อนมากินมาดื่มที่บ้านของผมเนี่ย แล้วมันก็ชอบทำให้บ้านผมรก พอผมมีปัญหากับน้องทีไร แม่ก็เข้าข้างมันตลอด ผมจะบอกให้นะ ว่าผมไม่สามารถทำตามที่แม่ขอได้หรอก
เห็นไหมยายไมายแกคนเดียวที่ทำให้คนในครอบครัวเขาทะเลาะกันฉันบอกให้แกออกไปแกก็ไม่ยอมออกวันนี้แหละฉันจะจัดการแกยายไม้
นี่แม่หยุดเดี๋ยวนี้เลย แม่เป็นอะไร นี่แม่รักหลานชายขนาดที่ทำร้ายร่างกายคนอื่นได้เลยเหรอ แม่ แม่ลืมไปแล้วหรือไง เมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าแม่จะป่วยหรือว่าแม่จะลำบากแค่ไหน คนที่คอยช่วยเหลือแม่คอยดูแลแม่มาตลอดมันก็คือมายไม่ใช่หรือไงแม่
ก็มันเป็นลูกสะใภ้มันก็คือหน้าที่ของมันไม่ใช่เหรอ
หน้าที่เหรอครับแม่ แม่พูดได้ยังไง มายเองเขาแต่งงานกับผมมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้า คอยดูแลบ้านคอยช่วยเหลืองานบ้านทุกอย่างและดูแลเรามาอย่างดีตลอด แต่ตอนนี้ แม่กลับมาไล่มายออกไปทำเหมือนว่ามายเป็นคนนอกอย่างนั้นเหรอแม่
ก็มันคือคนนอกจริงๆนี่ตองต่างหากคือน้องสาวแท้ๆของพี่นะ
ใช่ มันเป็นคนนอกจริงๆป๊อปแกต้องลำดับความสำคัญใหม่นะป๊อปตองเขาเป็นน้องแกนะและฉันเนี่ยก็เป็นแม่ของแก
ลำดับความสำคัญเหรอครับแม่ ผมทำอยู่แล้ว เพราะคนที่สำคัญที่สุดของผมเนี่ยก็คือไมค์เพราะไมค์เขาคอยอยู่เคียงข้างผมมาตลอด และตัวแม่เองก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าผมเป็นลูกอกตัญญู พอนะครับ แม่พาหลานชายสุดที่รักของแม่ แล้วก็ลูกสาวของแม่ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว มาทางไหน ก็กลับไปทางนั้น
นี่พี่จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ
เออ ออกไปได้แล้ว
ไม่ต้องไปง้อพวกมันลูก อีป๊อปแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ต่อไปนะไอ้ลูกเนรคุณ ไปลูกไปต่อเราไปกัน
พี่ป๊อป พี่ทำแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอพี่
ไม่เป็นไรหรอกไมค์ เพราะว่า ไมค์คือคนที่พี่รักที่สุดนะ ยังไง ไมค์ก็คือคนสุดท้ายที่พี่จะอยู่ด้วย
ขอบคุณนะคะ